สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จีก็พา อ่า แม่ย่านะคะ พาแม่ย่า มาฉีด วัคซีน ฉีด วัคซีนสิบเก้า ฉีดวัคซีนโควิด เงียบมากทุกคน <laughs> ไม่มีคนเลย เงียบ เงียบสนิทเลยค่ะทุกคน นี่ ห้างก็ปิดหมดแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะทุกคน เป็นเวลาห้าโมงเย็น อันนี้ที่อ่า เป็น Grand Lotus นะคะทุกคน Grand Lotus นี่เมื่อก่อน เมื่อเมื่อก่อนจีมาเรียนอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างบนเนี่ยแหละ อืม จีเรียนอยู่ข้างบนตรงนี้แหละเมื่อก่อน เขาปิดหมดเลย โอ้ยไม่มี ไม่มีคนเลยทุกคน <laughs> อันนี้ก็เป็นพวก shop นะคะ เป็นพวกอ่า แฟชั่นนะคะ shop นี่ อันนี้ก็จะเป็น พวกคาเฟ่นะคะ coffee คาเฟ่ coffee ปิดนะคะทุกคน ไม่ไม่ได้มาเดินนานแล้วนะคะทุกคนไม่ได้มาเดินนานแล้ว ดูแม่ย่าเดินเร็วเร็ว <laughs> แม่ย่าเดินเร็วมาก ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แปดสิบกว่าแล้วจะเก้าสิบแล้วนะคะทุกคน เดินเร็วมาก
Are you going for a vaccine?
Aye.
Aye. You're together. Is your car parked at the top there?
Aye.
We close these doors at half five, so if you want to bring your car round to the next car park down.
All right, I need
The vaccine centre's open till six.
อัน สองหนุ่มมาบอกว่า สองหนุ่มบอกว่าไอ car park เขาปิดตอนห้าโมงครึ่งนะคะ จี ก็เลยมากับแม่สองคน ส่วนแฟนก็ไปเอารถ ไปจอดที่อื่นนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะคะทุกคน Yeah.
Goodness, I shut at five o'clock.
Yeah.
Yeah, that one below. Surprised it's still open.
Uh-huh. That one.
A lot of,
Everything closed, Mom.
a lot of good stuff in it.
Yeah. Yeah.
Oh, there's a pram shop open.
That's I, the toy shop.
That's new.
Yeah. I never see that one. The toy.
Aye.
The toy shop. เป็นร้านของเล่นเด็กนะคะทุกคน ร้านของเล่นเด็ก พาแม่ย่ามาฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีน นี่ก็มาฉีดตรงนี้ค่ะ เนี่ยเดิน เดินอ้อมเข้าไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจีขอปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวจี เดี๋ยวจีคุยใหม่ ออกมาแล้วคุยใหม่นะคะทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน พาแม่ออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวก sport sport shop นะคะ ออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น sport shop อันนี้ก็จะเป็นพวกซาร่า ร้านเสริมสวย อันนี้ก็จะเป็น
Quite a lot of stuff in there.
เบเกอรี่
Fish, veg and all the rest of it.
รี่
Oh, look at that. Eh?
<laughs>
Quite nice, eh?
Look nice, Mom.
You think you hold it?
อ่าฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกร้านเสริมสวยทำเล็บ ทำเล็บทำผม
Where you park home?
นะคะทุกคน
In here.
เออ
Just wait at the door and I'll get you.
เงียบมากนะคะทุกคนเงียบ โอ้ยเห็นแล้วก็หิว เห็นแล้วก็หิว โอ้ยอยู่ตรงนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเมื่อก่อนน่ะ ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วนะคะทุกคน นานมาก ไม่ได้มาช็อปเนี่ยนานมากนะคะทุกคน Oh, that is a bingo in there.
Aye.
อือฮะข้างนอกนั้นก็จะเป็นบิงโกนะคะทุกคน จีมาเล่นประจำเลยตรงนี้ มาเล่นบิงโกประจำ ก็จะมีเพื่อนๆเนาะ มาเล่นบิงโก เคยชนะนะคะทุกคน เคยชนะอยู่นะ ได้ตั้งร้อยกว่าปอนด์ ได้ตั้งร้อยกว่าปอนด์นะคะทุกคน เออแล้วก็มาที่จอดรถแล้วนะคะ ก็มาที่จอดรถแล้ว Over there, just waiting here, Mom.
Aye, wait here.
Yeah. โอเคทุกคนภารกิจพาแม่มาฉีดวัคซีนก็จบภาภารกิจแล้วนะคะทุกคน จบภารกิจแล้ว ร้านปิงโก โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอปิดไลฟ์ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ